น่าเลื่อมใสสุดๆ พระต่อ เทศน์สอนธรรมะ ทำเอาญาติโยมอึ้งไปเลย ต้องบอกเลยว่า หลังจากเข้าพิธีอุปสมบท เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างที่ตั้งใจไว้แบบเงียบๆ สำหรับพระเอกสุดฮอตต่อธนภพ ศรีรัตนขจร โดยหลังจากที่ได้รับฉายาทางธรรมะว่า พระกิติยาโน แปลว่า ผู้มีญาณเป็นเกียรติ ล่าสุดทางด้าน Instagram Woody Talk ก็ได้นำคลิปที่พระต่อกำลังเทศน์อย่างน่าเลื่อมใสศรัทธา มาแบ่งปันให้ชาวเน็ตได้ชม พร้อมแคปชั่นว่า ฟังพระต่อเทศน์แล้วก็แอบคิดในใจว่า ท่าน บวชนานๆได้ไหม เหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่เชื่อว่าบวชครั้งนี้ ท่านได้ฝังชิปแห่งธรรมะไว้ในตัวแบบชุดใหญ่ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนในแวดวงการบันเทิง พร้อมทั้งชาวเน็ต เห็นแล้วต่างเข้ามากดไลค์กันเป็นแสน พร้อมทั้งมาอนุโมทนาสาธุ และแสดงความคิดเห็นบอกว่า ทำไมเหมือนท่านบวชมานานแสนนาน ท่านสว่างผ่องใสมากค่ะ เพราะท่านใจสงบและเป็นสุขครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ